เพีย บอกพี่ก็พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาสุขุสุขคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศมาจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยเบิ่งพี่น้องบักพริกจีแล้วไม่ไหมหอมหอมเอาซ้ำนี่พ่อพี่น้องหอมปากหอมคอแล้วก็กะปินะคะมุเจ้าค่ะกะปิเบิ่งกะปิมีจ้อง ใกล้สิเมิดแล้ว <laughs> เมิดแล้วค่อยสิเปิดอันใหม่ค่ะ เห็นละช่วงนี้กินดูแท้ก๋วยเตี๋ยวเอาเมนูสุกเสริญ เพีย อืมเผ็ดจะแซ่บบ่ค่ะเส้นเล็กนะคะวันนี้เส้นเล็กน้ำตก น้ำตกข้นๆเลยล่ะเบิ่งพี่น้อง ป๊าดเบิ่งเผ็ดจะแซ่บบ่สีน้ำข้นๆ ปรุงเผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะพี่น้องเนาะ รสถึกใจวันนี้เนี่ยแล้วก็ใส่พริกเผาเพิ่มลงไปนิดนึง นั่นล่ะค่ะ ซี่มึงดูแบบนี้แซ่บไป อืม หวาย เผ็ดตายขึ้น อืม กลับมาคำๆพี่น้องจากบ้านแม่ป้าหิว อืมแล่นลงขวา อืม หืมรู้ไหม <laughs> อืม มันก็เป็นนัวๆแล้วก็หอมหอมกลิ่นบักพริกก็พี่น้อง บรรยากาศฝนตกๆ อืมครับ เบิ่งตับพี่น้อง ตับ อืม อืมพี่น้องน้ำ นัว สองถุงเหรอพี่น้องถุง ก๋วยเตี๋ยว อู้หูเส้นไม่ยาวอีกแท้ อืม อืม แคบหมูว่ามีอยู่สั่นพี่น้อง หมดก็สั่นแล้วว่ะ แม่ค่ะ ไอ้แมวลงไปซื้อให้ ปกติวันที่ปรุงเผ็ดกว่านี้พี่น้องอันนี้มันเด็กแล้ว กะปิ พริก อืมพี่น้องตับ คือฝ้าวแท้เอาข่อยหิวพี่น้อง นั่งรถมาแต่ไกล หิวค่ะ ตับ อืม โอ้ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้พี่น้องหน่วย ก็กินอยู่บ้านเฮาพี่น้อง อยู่ไทยแท้ๆบางร้านก็บางร้านบ่ได้ว่าทุกร้านนะพี่น้องเอ้ย ก็บ่แซ่บปานร้านเนี่ยอยู่เด้บ่ได้อวยเพิ่นเด้ พวกก็ซื้อมาพี่น้องมันแซ่บ มันก็กินหลายร้านแล้วมีร้านเนี่ยถูกใจแฮง หมดโควิดก่อนพาไปร้านเรา เพิ่นก็บ่ได้เปิดเป็นร้านอัน อันแบบว่าเป็นร้านเป็นร้านเด้เพิ่นเปิดอยู่นำฟู้ดคอร์ทแม่พี่น้องบอกอัน ล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกขนาดอืม แต่ว่าแซ่บ อืมหมกพริกพ่อก่อนแซ่บท้อง โอ้ <laughs> อิ่มบ่อิ่ม โอ้ <laughs> โอ้ยอายอยู่เด้อเป็นจังซี่ อืม อืม แบบ ไปบ้านแม่ป้ากลับมาพี่น้อง แว่หน้าแว่หลังแว่ซื้อขนมมาไว้แต่กิน มื้ออื่นยามมื้อเช้าเป็นอาหารเช้าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แวะไปร้านก๋วยเตี๋ยว รถกระติดพี่น้องฝนกระตกบักแห้ง นั่นล่ะค่ะก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปค่ำๆคันบ่เฮ็ดกะ หิวพี่น้องหิวพอดีก็เฮ็ดพร้อมไปพร้อมก็ได้มาบอกว่าพอแม่พี่น้องได้มีหมู่เว้าพี่น้อง <laughs> มันเหงาไอ้พี่น้องอยู่อยู่จังเสียอยู่ผู้เดียว นั่นล่ะเอาเหงาไหนคือได้อยู่บอกผู้เดียวบอกผู้เดียวไหนก็บอกน้ำมูเจ้าแล้ว นั่นล่ะค่ะ <laughs> ก็บอกน้ำมูเจ้าล่ะ นั่นล่ะค่ะไปแล้วพี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาสนับสนุนเป็นกำลังใจวันทุกๆช่องทางเนาะพี่น้องเนาะฝากไปเบิ่งไปแย่งแฟนเพจ Facebook WernWoei Family นั่นอีกหนึ่งช่องทางค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ YouTube เฮาเด้อพี่น้องกินหน่อยกินหลายกินแซ่บกินนัวกินบ่แซ่บกินบ่นัวพ่อพี่น้องกับเขามาเบิ่งให้เป็นกำลังใจวันดีใจร้ายค่ะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ